ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กับผมเกมเมอร์ เอ็กซ์ พันนะอืมนั่นแหละ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม I The Heller Game นะครับ หลายๆคนที่เคยเล่นก็น่าจะรู้จักในชื่อของเกมผีกระสือนะเอออันนี้ก็คือประสบการณ์เล่นครั้งแรกของผมนะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกระทืบไลค์ข้างล่างให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กระทืบผู้ติดตามด้วยเออไม่ใช่มากระทืบผู้เออคนทำช่องนะฮะเด้อนั่นแหละจะมาเถอะนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ เลิกเล่น Free Fire แล้วก็มาเล่นเกม cast เกมอื่นๆบ้างนะครับถ้าใครอยากให้ทำ อี พี ต่อไปก็ฝากกดไลค์ให้ถึง สิบ ไลค์ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีคำหยาบอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับค่าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคนไปกัน
ไอ้ฮะตอนนี้ก็เริ่มเกมมาแล้วก็เออเปิดรับของไปก่อนแล้วกันไอ้สัสเลย ยังมีอะไรให้ฝากบ้างวะเนี่ย โอ้ยตายตาย เออตอนเนี้ยได้ถุงยางอนามัยมาสองถุงดีอยู่ไอ้สัส ดีกว่าแบบได้ถุงเดียวแล้วกันเออ ไปสวยได้อายมาละเออไม่ต้องแปลกใจนะคนดูว่าทำไมผมเล่นเก่งก็ผมเคยเล่นมาแล้วว่าไม่อยากจะโม้เท่าไหร่เออก็โม้ไปแล้วแหละเออก็ฟังไปเถอะทุกคน <laughs> เออ ก็ผมอาจจะปิดเสียงเกมไว้นะครับเพราะว่าแบบอะไรอะเสียงเกมมันดังไงทุกคนก็เออก็ช่วงนั้นก็ขอปิดเสียงเกมไว้นะครับเสียงเกมมันดังเออเออพูดที่อะไรนักหนาเนี่ยพูดย้ำคำเดิมระหว่างนี้ก็แบบชิวๆไปนะครับทุกคนก็แบบชิวๆอ่ะเออชิวอ่ะเออชิวคือเข้าใจคำว่าชิวๆไหมเออนั่นแหละทุกคน คลิปนี้ก็อัดเสียงสุดเลยนะครับแค่ผมปิดเสียงเกมไว้เออบางคนอาจจะพูดว่าไอ้เคียไม่เกมเมอร์ไอ้สัตว์ไอ้เคียนี่ไม่พูดหลังไมค์เออเหี้ย ไอ้ตายคือผีกระสือมันมาอีกแล้วทุกคน
ก็อยากจะบอกทุกคนนะครับเพราะว่าผมปิดเสียงเกมไว้ก็ถ้าผีกระสือมามันก็จะเป็นแสงไฟแบบนี้ทุกคนดูสังเกตไว้นะฮะมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน ไอ้เคียมึงจะขึ้นมาทำไมเนี่ยผีกระสือลงไปเฮ้ยมึงอยู่ชั้นกับกูนานแล้วมึงลงไปข้างล่างเหอะกูขอร้องละลงไปเหอะลงไปเหอะกูอยากไปฟาร์มของนะสัตว์ เออมันต้องแบบนี้ดิวะถึงจะถูกต้องเออฟังกันง่ายๆเลยเออจะไม่ได้ด่ากันไงผีกระสือดีมากเลยบักคำน้อยเออไม่ใช่ดิเป็นผู้หญิงไอ้สัตว์ <laughs> เออให้ตายเหอะมาตอนนี้ได้อายมากี่ดวงวะเนี่ย เนี่ยตอนนี้มีอยู่ห้าดวงใช่ป่าวะ เออใช่เนี่ย ระหว่างนี้ก็ล่อผีกระสือขึ้นมาดีกว่าเราจะไม่เสี่ยงเด็ดขาด เฮ้ยมันอยู่ชั้นใต้ดินมันกำลังจะขึ้นมานะคนเออนั่นแหละ ทำไมคุณถึงรู้ว่าเคยบอกว่าไอ้เหี้ยกูเคยเล่นไงกูเคยเล่นเมื่อปีแล้วอะไอ้สัตว์ และเกมมันก็ไม่อัปเดตมากูก็ไม่เข้าใจทำไมมันไม่อัปเดตทุกคนเออ มันมาแล้วทุกคนนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมตอนนี้ผมอยู่ในผับนะครับอืมดีดีเหี้ยกูอยู่ในผับไอ้สัตว์ มามาเปิดเพลงเปิดเพลงไอ้เหี้ยกรณีกูอยู่ในผับไอ้เหี้ยผีกระสือขึ้นมานี่แบบกูเหมือนกูอยู่ในผับเลยสัตว์เออกูจะพูดอะไรย้ำย้ำนักย้ำหน้าทำไมวะเออเหี้ยเปิดเพลง
โอเคเฮียกว่าจะลงไปไอ้สัตว์โอ้ยโนโฆษณาขึ้นมาเฮียอะไรเนี่ยเออขึ้นไปข้างบนดีกว่าเดี๋ยวกูตายเฮีย โอเคนะครับเกมนี้ก็เล่นง่ายๆนะทุกคนเออหัวใจกูจะวายนี่เลยเออเล่นง่ายๆหัวใจกูจะวายไอ้สัตว์ ไอ้รถเฮียอะไรมาขับนะผ่านหน้าบ้านกูไว้สัตว์ อ่าไอ้เฮียรถวีนไอ้สัตว์ โอ้ยนอมึงจะมาขับผ่านหน้าบ้านไอ้นอ ไประหว่างนี้ก็ขอฟาร์มถุงอะเออเก็บไอมาดีกว่า ไปทุกคนเราจะไปฟาร์มห้องเออข้างหน้าเราดีกว่าทุกคน ไอ้เหี้ยรถแม่งก็ผ่านหน้าบ้านจังเลยเนาะโอ้ตายจะ cast เกมก็ไม่ได้ cast เนี่ยให้ตายกับซาร่า โอ้ยเหี้ย มาขอเปิดรับของฟรีก่อนละกันช่วงเนี้ย สวย เออดีเออ ตอนนี้เราแบบมีถุงโคตรเยอะเลยทุกคนดูถุงผมดิ ปัง เอ้าไอ้เหี้ยขึ้นมาอีกแล้วผีกระสือโอ้ยมันขยันขึ้นมาขึ้นจังเลยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ เอ้ยตอนนี้มันมุ่งหน้ามาห้องผมอะทุกคนหวังว่ามันจะเข้าประตูเราไม่ได้นะเออผมก็ไม่เคยรู้ว่าแบบผมก็ไม่แบบเล่นมายังไม่เคยรู้ว่าแบบผีกระสือมันเข้ามาในห้องเราได้ครับเปล่านะทุกคนเออ ให้ตายเถอะซาร่า ระหว่างนี้ก็รอผีกระสือยาวๆนะทุกคน รอผีกระสือไปยาวๆก็ขอเร่งคลิปเป็นคูณสองแล้วกัน นี่สัตว์ลงไป ลงไป โอ้ให้ตายคือซาร่า เอาตอนนี้เรามีถุงยี่สิบถุงเออสิบถุงดิยี่สิบถุงอะไรวะ โอเคเฮียผีกระสือลงไปแล้วไอ้สัตว์ อ้ายตายออกไปหาดีกว่าเฮีย สวยลงไปละ ต้องอย่างนี้ดิวะพูดแล้วก็ฟังกันด้วยมันต้องแบบไหนดิเออเฮีย ไอ้สัตว์ อ้ายอุ้ยเฮียฟ้าผ่าไอ้สัตว์เหมือนกูตกใจแล้วกูเคยเล่นแล้วไอ้เฮียกูบอกคนก็เคยบอกคนดูแล้วไงว่าเคยเล่นแล้วไงเออเฮีย <coughs> มาก็ใครที่อยากให้ผมเล่นแบบ ในโหมดฝันร้ายนี่ก็แบบกดไลค์ให้แบบถึงแบบสิบไลค์หวังว่ามันจะไม่ถึงแน่นอนนะทุกคนขอให้ไม่ถึงแล้วกันที่สิบไลค์เนี่ย ผมไม่อยากเล่นโหมดฝันร้ายเลยแม่งเฮียแม่งกูโคตรกลัวไอ้สัตว์โหมดฝันร้ายกูเล่นแบบไม่เคยผ่านนะเออ โอเคลงไปก่อนนะสัตว์ อ่า ตอนนี้แบบหวังว่าในห้องนี้แบบมีถุงนะทุกคนเออโอ้ยสามถุงดีเออสวย ตอนนี้ก็มีสิบแปดถุงแล้วเออแล้วก็ไปเปิดประตูไอ้ประตูเคี้ยนี่กันเลยเฮียเออประตูเคี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้สัตว์ ก็เปิดไปกันเลยดีกว่าเอ้าเฮียวาร์ปลงมาด้านล่างตัวเอ้าเฮียผีกระสืออยู่ด้วยไอ้สัตว์ ตายกูอยู่ในผับอีกแล้วไอ้เฮียเร่งคลิปเออไม่ใช่เร่งคลิปเขาเรียกว่าเปิดเพลงไอ้เฮียเออ สวยตอนนี้ผีกระสือก็ไปแล้วนะครับทุกคนก็เออออกไปก่อนดีกว่าย่าเราจะไม่ใช้อายนะครับตอนเนี้ย เราก็ขอไปแอบตรงนี้ก่อนละกัน โอ้ยเหี้ยขนดากลุกเลยตอนเนี้ย สวยตอนนี้ผีกระสือมันอยู่ด้านบนเราลงล่างดีกว่าทุกคน โอ้ยเสียงที่ไปโอ้โฆษณามันก็เข้าจังเลยเนาะโอ้ยเหี้ย ขนาดนี้แบบมึงต้องแบบมีสปอนเซอร์เข้าช่องกูอะไรเออเหี้ย <coughs> ไอ้เหี้ยขอฟาร์มถุงก่อนละกัน หวังว่าในนี้จะมีถุงอีกถุงนึงเออดีเหี้ยมีอีกถุงนึงไงสัตว์ <coughs> ระหว่างนี้ก็รอผีกระสือนะฮะยาวเลยเหี้ย ระหว่างรอผีกระสือก็มาพูดเรื่องแบบรหัสที่ผมโดนแบน Free Fire ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะกูไปทำขี้อะไรถึงโดนแบนนะเออใครรู้สาเหตุก็บอกด้วยนะครับผมก็จะไม่ให้จีมปลดแบนหรอกถ้าให้มันก็ปลดได้อยู่แต่มันน่าจะไม่ได้หรอกทุกคนเออนั่นแหละเพราะว่าผมเคยส่ง ยู ไอ ดี ไปห้าหก ไอ ดี ที่ผมโดนแบนมั่วทุกคน <coughs> ก็ช่างมันเถอะทุกคนเออเราจะไม่เล่น Free Fire แล้วนะครับก็มาหา cast เกมอื่นๆบ้างเออเล่น Free Fire แล้วคนดูจะเบื่อเอาง่ายนะฮะอืมให้ต่างสาระ ตอนนี้ใช้ไอรัวๆก่อนนะทุกคนก็เอ้ยตอนนี้ผีกระสืออยู่ชั้นสองอะทุกคน มันลงไปไหนก็ได้นะครับก็อย่าให้ลงล่างก็พอนะทุกคนเอาชิบหายแล้วมันลงมาล่างโอ้ยเหี้ย จะลงมาเพื่ออะไรอ่ะทำไปเพื่ออะไรอ่ะคิดว่าที่นักหรอผีกระสืออ่ะ เออให้ตายหือระหว่างนี้ก็รอให้ผีกระสือเออออกจากเออข้างล่างไปซะก็ขอเร่งคลิปแล้วเดี๋ยวคนดูไม่ขี้เกียจดูเหี้ย ก็ขอเร่งคลิปเลยละกันช่วงเนี้ย โอเคนะครับตอนนี้กูไม่เหลือไอสักอันเลยนะเออ ต้องสงสัยผมต้องเสี่ยงอันตรายแหละหวังว่าผีกระสือยังไม่มางับคอผมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์เออโทรศัพท์กูค้างไอ้เหี้ยยาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้สัตว์แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยหัวควายไอ้เหี้ยผีกระสือไอ้สัตว์เย็ดแม่ง เหี้ย ไอ้เหี้ยกูตายเฉย โอ้โหสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบตัวลาแค่นี้นะทุกคนที่ให้หัวร้อนว่าไอ้เหี้ยกูจะไปต่อยผีกระสือตายไอ้เหี้ยสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กูด้วยสำหรับคลิปนี้กูก็ไปแล้วไอ้เหี้ยบ๊ายบายเจ้ากู